สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด ก่อนที่จะติดตั้งโปรแกรม ให้เราไปที่ Change พี ซี Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Wireless ทำการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสียก่อนนะครับ จากนั้นให้มาดับเบิลคลิกที่ Setup เมื่อเห็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้คลิก Try แล้วเราก็คลิก Sign In คลิก Sign In Later แล้วก็คลิก Accept คลิก Install เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ แปลว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้คลิก Launch Now เพื่อเข้าสู่โปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด ได้เลยครับ แล้วก็คลิก Continue Trial นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Captivate เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็การติดตั้งก็ไม่ยากครับ คล้ายๆโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ